สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สนใจแอดไลน์ได้ที่ @pk24 เริ่มต้นกันที่ อีริก เทนฮากกุนซือของปีศาจแดงครับปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนครับพร้อมรอยยิ้มเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่การสัมภาษณ์ไฟลุกของคริสเตียโน โรนัลโดครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ได้ให้สัมภาษณ์กับเพียร์ส มอร์แกนอย่างเผ็ดร้อนโดยกล่าวหาสโมสรว่าหักหลังเขาและยืนยันว่าตนเองไม่ได้ให้ความเคารพเทนฮากเนื่องจากรู้สึกว่านายใหญ่ชาวดัตช์ไม่ได้เคารพเขา ในขณะที่บทสัมภาษณ์เต็ม ถูกออนแอร์ในวันพุธนี้นะครับและวันพฤหัสบดีเนี่ยเทนฮากจะถูกจับภาพเป็นครั้งแรก กุนซือชาวดัตช์รายนี้รู้สึกผ่อนคลายในการประชุมโค้ชของยูฟ่าซึ่งเขาได้พบกับราฟาเอล เบนิเตสและก็เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมในขณะที่คาร์โล อันเชลโลติและก็โทมัส ทูเคิลนั้นก็เข้าร่วมด้วยในภาพกลุ่มเทนฮากได้มีรอยยิ้มบนหน้าของเขาครับซึ่งดูไม่เหมือนเป็นคนที่มีความกังวลกับความจริงที่ว่าดาวเตะชื่อดังได้โจมตีเขาในการให้สัมภาษณ์ในโทรทัศน์เมื่อไม่กี่วันก่อน การประชุมที่เขาเข้าร่วมนั้นนะครับครอบคลุมหัวข้อต่างๆรวมถึงรูปแบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงการและก็ระบบความยั่งยืนทางการเงินของสโมสรที่เข้าร่วมเช่นเดียวกันกับ VR พฤติกรรมของผู้เล่นการเคารพและกฎการแข่งขันครับเมื่อเทียบกับบุคลิกที่ผ่อนคลายของเขาในการประชุมยูฟ่ามีรายงานบอกว่าเทนฮากเองไม่พอใจกับความคิดเห็นของโรนัลโดรายงานอ้างว่าเขารู้สึกว่าโรนัลโดนั้นทำเกินไปในการวิจารณ์สโมสรแล้วก็ได้ประชุมกับโจเอล เกลเซอร์ประธานสโมสรร่วมริชาร์ด อาร์โนหัวหน้าผู้บริหารและก็จอห์น มอร์ท็อปผู้อำนวยการสโมสรด้วย ว่ากันว่าเขาเลื่อนวันหยุดครอบครัวเพื่อจัดการกับเรื่องนี้และก็ได้มีการบอกกับหัวหน้าสโมสรว่าเขาคิดว่าโรนัลโดนั้นไม่ควรเล่นให้กับทีมต่อไปอีกแล้วครับ โอ้โห ไม่รู้จะจบลงอย่างไรนะครับในรอบนี้เอาละต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าท้ายสุดแล้วนะครับสโมสรนั้นจะมีการจัดการกับโรนัลโดอย่างไรครับนี่การเป็นข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ